แล้วก็ยำเบคอนเรียกยำแหลกยำแหลกน้ำลายแตกน้ำลายสอโอ้โหนะฮะ
ทีแล้วนะคะ บริเวณหน้างานที่ด่านช้างสุพรรณ
เดี๋ยวเริ่มจำหน่ายแล้วล่ะนะฮะเปิดทางด้านนู้นก็จะเป็นชาลีหมูกรอบ
นี่ค่ะ เป็นโต๊ะจีน
ของเขาดัง
สงสัยเขาจะมีการจองแน่ค่ะ
โอ้หมูกรอบ จริงๆลองไปดู ดูได้ทำไมดังกรวบเนี่ยไม่ต้องเอาตังค์กันเลยล่ะ
สั่งอะไรกินที่นี่เหรอ
ความหลุดนะฮะ
บริเวณหน้างานนะคะ
ซึ่งก็มีทางด้านป๊อปคอร์นชาชงจากคุณวัดนะแล้วก็คุณพัฒพร
อ๋อเขามีถ่ายทอดด้วย
ก็จะมีหลากหลายในเครืออาหารแมงกะพรุนย่าง นะครับ
อันนี้จองโต๊ะจองโต๊ะ
โรงเรียนด่านช้างวิทยาก็จะมีทางด้านเด็กนำเกี๊ยวทอดทางอะไร
จองโต๊ะจองโต๊ะ
ป๊อปคอร์นมาเหมือนกัน
ดีค่ะ
น้ำปั่นนะไก่อบคุณอุ้ม
แอบถ่ายมารอไรอันหรือเปล่าแม่ มารอไรอัน
สารพัดยำกันในส่วนของเจ๊กลอย
รับน้ำหนักครูเกตไหวไหมเนาะ
มากันเยอะ นะครับโคขุนนะครับนะฮะขนมวัน
นั่งตรงนี้คนหนึ่ง
นะครับพร้อมกับกุ้งอบวุ้นเส้น
พี่นั่งนี่ก็ได้ลากเก้าอี้มา แม่มารอไรอันแม่อยู่สุพรรณเหรอคะ
ส้มตำในคุณกนกวันนะครับชาลีไก่น้ำผึ้ง
อยู่ที่สุพรรณรู้จักไรอันแล้ว
ชาลีชาบู
รู้จักเคยเห็นตัวจริงยัง
นะครับแล้วก็ชาลีหมูกรอบ
ยังไม่เห็น
ยัง
มากันเยอะ
แล้วมาตั้งแต่กี่โมงมานั่งหน้าเนี่ย
นะครับยำลูกชิ้นเยาวราชด้านใน
มาตั้งแต่เที่ยง
มาตั้งแต่เที่ยงแดดร้อนใช่ไหม
นะครับ
แล้วก็มาเดินเนี่ยไม่กล้าเข้ามามันร้อนแล้วก็เดิน
ปลาเผาปลาหมึกย่าง เป็ดย่าง
อ๋อ
หาอะไรกินแล้วก็
แกงเห็ดโคก
ค่ะเดินหาอะไรกิน
ด้านใน
มาตั้งแต่เที่ยง
มา
บูธของทางด้านซุปจะเอ๋
มาจากวังโหราค่ะ
เขาจะมีปลาหมึกบด
อ๋อค่ะ
เขื่อนลำตะ
แล้ว
แบบโบราณ
เพิน
อ๋อ
นะย้อนยุคไปสักนิดหนึ่ง
ไม่เขื่อนกระเสียวนะ
ไม่ใช่ค่ะเลยไปไกลค่ะ
นะฮะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเขาจะนำปลาหมึกขึ้นมา
เลยพี่เจอตัว
ใช่
หนีบหนีบเอาไว้
จริงเลยอันหรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ยังเลยนะพี่
เดี๋ยวเขาจะถามว่าปลาหมึกเขาไหนอร่อยนะ
แม่ละเจอยังเจอแล้วยัง
ไม่เคยเนี่ยครั้งแรก
สองคน
สองคนนี้ก็บอกครั้งแรกที่จะเจอไรอัน
ก็จะ
ใช่ก็มาดักตั้งแต่เที่ยงเลย
ก็ดูกัน
ครับ
เนี่ย
มาสองคน
นะรังสรรค์เมนู
ขาย
พี่ตู้มานั่งนี่ได้กับ
กันเยอะแยะมากมาย
ร้านคุณเต้ยน้องชาย
ฮายาตแล้วก็แม่แก้ว มาเขามาสองคน
จานเต้ย
ต่อเต้ยบาร์บีคิว
พี่เขามาแค่สองคน
พร้อมกับ
เขาย่างตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว
นั่งนี่นะนั่งด้วยกัน
พร้อมกับเนื้อย่างนะฮะน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
ฮายาตก็พี่ด้วยเอาเก้าอี้มาลากมา
นะฮะสูตรขอนแก่นเลยนะฮะ
แม่แก้วมานั่งด้วยกันได้เนาะ
แอนเจลิสใช่ไหม
แม่แก้วมานั่งนี่คนหนึ่งพี่ก็มาแค่สองฮายาตนั่งนี่
นั่นแหละเขาอยู่สูตรอีสานนั่นแหละบ้านเขานั่นแหละ
ครับ
นะครับน้องเต้ย
น้องน้องนะ
นี่มาจากกรุงเทพ
ต้นไอศครีม
ไอศครีมโคลน
ออกมาตั้งแต่บ่าย
วันอะไร
วัง
พี่ก็มีสองคนเขาเรียกนั่งด้วยกัน
พวง
ก็หลากหลายรสชาติครับจะมีทางด้านสตรอเบอรี่วานิลา
นั่งด้วยกัน เอาเก้าอี้มานั่งด้วยกัน
กาแฟนะอะไรต่างๆนะครับมีโกโก้
โอ้โห สุดยอด
เนี่ยอากาศร้อนๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับคำ
มากันแค่สองคน
เขามาตั้งแต่เที่ยง
ว่าไอ
มาตั้งแต่เที่ยงนั่ง
ศครีมโคลนเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อมันเนียน
ขี่มอไซค์มาจาก
นั่งตั้งแต่แดดร้อน
นะเหมือนโคลน
หู
นิ่ม
อันนี้
นะก็ลองไปทานกัน
หอม
ไอศครีมจะไม่ใช่ของฉาบฉวย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรหรอกกินด้วยกันประหยัดโต๊ะ
นะเขาเรียกว่าเดินทานได้เลยนะครับอย่าไปนั่งทานเป็นหลักไม่ได้
ไม่
ไม่หรอกไม่
นะเพราะเดี๋ยวไป แต่อาจจะ
จะใส่มาค่ะ
มีที่ทางพ่อแม่ทิ้งเอาไว้
มาไม่ถึงชั่วโมงมารอแล้วอันตั้งแต่เที่ยง
ไปดูศาสตร์พระราชาไปดูโครงการของ
และอันเล่นกี่ทุ่มแม่สามทุ่มครึ่ง
พอเพียง
พอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
รอได้เนาะ รอได้
เลย
รัชกาลที่ 9 เนี่ยจะไม่ใช้ได้ไม่ได้
สบายมาก ยังไม่เคยเจอตัวจริง
นะครับนะความเป็นอยู่ของตัวเอง
วันนี้จะได้เจอตัวจริงแล้ว
แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปของชนชาติพันธุ์
เดี๋ยวไปจับมือซะหน่อยเนาะ
นะครับที่เคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่อำเภอด่านช้างเราครับและตั้งแต่ปีไหนเพราะเมื่อคืนนี้
จับมือแล้วอย่าสั่นนะ เวลาเจอไลอันแล้วแม่จะตื่นเต้นค่ะ
นะเห็นไหมคุณยายอุบลเขาจะเล่าประวัติ
FC ไลอันค่ะ เดินทางมาไกล
นะคุณครูอุบล
อันนี้มาจากกรุงเทพมหานคร
นะ เมื่อคืนนี้เป็นยามเล่า
คนนี้มาจากประเท
เรื่องของชนชาติพันธุ์ให้หลานดู
ศนอกค่ะคนนี้ค่ะ ที่สูงนะ
อยู่ด้านตรงแรก
มีบันไดขึ้นด้วยค่ะประมาณ
ตรงแรกเลย
แล้วก็มาด้านสเต็ก
7-8ขั้น
สเต็ก
อาหารแบบฝรั่ง
ตอนนี้อยู่ที่เทศบาลตำบลด่านช้างนะคะ
เฟรนช์ฟรายสเต็กของ ลูกใหญ่
ใช่ครับ
จะมีผลไม้ หลากหลาย
ตรงนี้มีอาหารขาย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วผลไม้มา